สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ การสูบน้ำไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เอฟ ซี มีอุปสรรคนะคะ มาสูบน้ำได้แปลงเดียวนะคะนี่ ได้น้ำแค่แปลงเดียว เครื่องสูบน้ำดับซะแล้วนะคะ ต้องรื้อเอาเครื่องสูบน้ำนะคะ ไปให้ช่างดู วันนี้ได้แค่แปลงเดียว เพราะเราไปทำบุญมาเนาะก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะ ไปทำบุญมาแล้วก็เอาเครื่องมาตั้ง กินข้าวเที่ยงอิ่มมาเครื่องดับนะคะ เอฟ ซี กินข้าวเที่ยงมาเครื่องดับ ก็เลยต้องเอาเครื่องไปร้านซ่อม พรุ่งนี้มาสูบต่อนะคะ วันนี้ได้แปลงเดียวดูจากผักพายนะคะ เอฟ ซี ผักพายก็ขาดน้ำนะคะ เอฟ ซี ขาดน้ำก็เลยกระล่องงองแงงนะคะ ความจริงผักพายงามงามนะคะ เต็มแปลง ถ้าเรามีถ้าเรามีตลาดน้อยกกอกเหมือนเดิม เราก็คงได้ขายนี่แหละค่ะ พืชผักตามไร่ตามนาของเรานี่แหละค่ะ ผักพายเล็กผักพายใหญ่นะคะ หรือว่าผักสะอมนะคะ หรือว่าหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ของเราก็นั่นแหละค่ะ ตามริมรั้วริมสวนริมนาของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็จะมีผักหวานนะคะนี่อุ้ยบรรยากาศใกล้ค่ำแล้วนะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วเนาะแสงพระอาทิตย์สู่ยอดเขาแล้วนะคะ
โยโยวันนี้กี่ชวนเล็กวันนี้นะ
นี่ค่ะ ต้องยก ยกไปหาร้านซ่อม
ถ้าเราต้องซื้อเครื่องซ้ำนี่
จักบาท
อีพวกซื้อได้จักพันวะสี่พันกว่าบาทบอกสี่ห้า
หก เงินบอ
สี่ห้าพันนี่ละ
ไม่มีตังค์ขอกรุณาใจบุญซื้อ ตั้งเลย ถือตั้งถ้อยสี่แล้วเอามาดาดกันนะ
มันได้ดามันดาเพิ่งเลย
ไม่ตาม
เนี่ยแม่เราได้เก็บปลาไป
มือ มืออื่นเช้า
ไปเก็บปลาไปตา
เออ
แม่เราได้เก็บปลาไปตาแห้งแล้วบอกซะ
แห้งเพื่องแล้ว
เอามาลงซานี่เลย
เอามาลงซานี่นั่นเก็บ
นั่นมันเลยเฮ้ย
โอ้ลงให้ภาษา
อืม
แล้วทำไมขี่ไปแล้วขี่กลับมา
เจ๊นี่รถนี่
อ่า
ไปเล่นน้ำสิเลยมานี่กันมานี่กัน
โอ้พาเดี๋ยววิ่งน้ำป่ะ
อ๋อจะพาเดี๋ยวไปดิ้นน้ำสิเลย
ก็ไปที่ความทะลุ อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวมันจะสิเลยสรุป
กินก๋วยเตี๋ยว
บ่ กินก๋วยเตี๋ยวบ้านมะนาวคุณบ่
มี
ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่เพิดเจบาย
มีคือเห็นขี่รถมาจากคุณจ้ะ
ก็ไปก็ไปดีดก่อน
อ๋อไปดินก่อน
เออ
อ๋อ
โอ้แล้วก็ลงมาหาเขาไอ้บิว
เออ
อ๋อเดี๋ยวไปก้อนเขา
อ๋อลงลงมาหาไอ้บิว
มี
เดี๋ยวไปก้อนเขา
คือว่าไปเบิ่งว่าถึงแท้
อ๋อ
ไปเพื่อว่า
ไปเบิ่งไอ้บิวว่าถึงแท้
อ๋อ
ตอนนัดเดี๋ยวฮะเอ้ยบิวนะมาเฮิงมันก็เลยขี่รถไปเบิ้งไอ้บิว
อ๋อ อ๋อเนี่ยเดี๋ยวขี่รถไป
เออ
เป่าเป่าขึ้นมีแลน
ปอปอมีแลนเด้
ไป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 
ไปครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่
บายบายลูกบายบาย บายบายก่อนบายบายเบะก่อนจะหลับแล้ว แปลงนี้ก็ยังไม่ได้น้ำเลยนะคะข่าวว่า เห็นว่าพายุจะมานะคะก็ตั้งตารอคอยเนาะ ตั้งตารอคอยพายุเมื่อคืนนี้เห็นฝนตกดีใจมากนะคะแต่ตกได้แป๊บเดียวเอ้า แปลงนี้ได้น้ำแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ แปลงนี้ได้น้ำแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าน้องวิวทำอย่างไรนะคะการลักน้ำนะคะโอ้ดูปลาน้องวิวนะคะ น้ำจะแห้งหนีจากแล้ว เพราะเราต้องเอาน้ำใส่แปลงนานะคะ ดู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 ปลานะคะน่าสงสารปลาเนาะ ยังไม่ทันโตเลยนะคะน้ำ จะเอาน้ำใส่แปลงนาแล้วเนาะ ปลาก็วิ่งวุ่นกันเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเขาก็คงจะตกใจว่าอ้าวน้ำทำไมมันแห้งไวจังนะคะ อันนี้ไม่ได้สูบนะคะอันนี้ทำการลักน้ำเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ที่ที่เอาที่เก็บ ที่ทำเป็นบ่อพักน้ำหรือว่าทำเป็นบ่อเก็บน้ำเพื่อที่จะเอามาใส่ แปลงนาข้าวนี่เองนะคะ เวลาข้าวขาดน้ำเนาะ นี่นะคะได้ยินเสียงไหลจอกๆอยู่นะคะ โอ้ ไม่ต้อง ไม่ต้องเปลืองน้ำเนาะอ๋อ นี่นะคะ ก็คงจะยืดข้าวไปอีกได้สัก ระยะหนึ่งแต่ถ้าฝนไม่มานะ เอ ซี ไม่รู้ว่าข้าวจะแก่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าข้าวช่วงนี้ต้องการน้ำมากที่สุดนะคะ เนาะข้าวช่วงนี้ข้าวที่กำลังจะ ออก หรือว่ากำลังจะออกรวงนะคะ ถ้าขาดน้ำนี่คือหมดกันเลยนะคะ เอฟ ซี ข้าวช่วงนี้ข้าวกำลังต้องการน้ำเห็นไหม นี่เพราะว่ามันต้องการน้ำเอามาเลี้ยงเมล็ดพันธุ์นั่นเองเอามาเอามาเลี้ยงเมล็ดให้เต็ม เม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะคะ ส่วนแปลงนี้นะคะก็ยังไม่ได้เนาะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะคะ แปลงนี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าแปลงนี้ได้ได้เท่าไหร่แล้ว เราจะเอามาใส่แปลงนี้แปลงนี้แตกแล้วนะคะนี่ แตกและแหงแล้วนะคะนี่ อ๋อ แปลงนี้แตกและแหงแล้ว แต่ข้าวก็ไม่งามนะปีนี้นะ แปลงล่างสุดนั้นยิ่งไม่ได้น้ำเลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่ดาจะย้ายมา ใส่แปลงล่างนะคะ เพราะว่าแปลงนี้ก็เอาแค่ เอาแค่นี้ ก็พอนะคะพอได้หาย พอได้อะไรนะ มาลงแปลงนี้ ได้สองแปลงก็ยังขาดอีกสองแปลง แต่ก่อนเราเอาน้ำจากภูเขาเนาะ เอาน้ำจากภูเขาลงมาปีนี้นะคะฝนแล้ง ก็เลยน้ำภูเขาก็ไม่ค่อยมีนะคะ เอฟ ซี น้ำภูเขาก็ไม่ค่อยมีเลยนะ อันนี้จะเป็นฝีมือแอดเตอร์แอดวิวนะคะช่วยประหยัดค่าน้ำมันเนาะ ช่วยประหยัดค่าน้ำมัน แต่ถ้าเรามี ถ้าเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเรามี ถ้าเราขุด ให้ลึกกว่านี้อีกเนาะ ก็จะเก็บน้ำไว้ได้เยอะกว่านี้นะคะถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ยังได้ปลูกผัก ปลูกอะไรหลายอย่างนะคะ ปลูกผักปลูกข้าวโพดเนาะ ถ้าเราให้มันลึกกว่านี้อันนี้มันไม่ลึกค่ะ แค่ แค่ประมาณ แม่ดายืนก็ประมาณหน้าอกนะคะประมาณหน้าอกเนาะ ถ้าเราทำคันให้มันสูงขึ้นอีกเนาะ เราทำคันให้มันสูงขึ้นอีก มันก็จะเก็บน้ำได้เยอะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เถียงนาน้อยนะคะ